สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกดวงของแม่หมอคนสร้างกำลังใจทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้แม่หมอคนสร้างกำลังใจจะมาดูดวงความรักของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์จะมีความรักเป็นอย่างไร จะมีอะไรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนหรือไม่นะคะ เราก็จะมาพูดกันในคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอความร่วมมือนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามแม่หมอฝากกดติดตามด้วยนะคะ แม่หมอจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะคะ ให้กับทุกๆคนในทุกๆเดือนเลยเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ โอเค แม่หมอพูดภาพรวมก่อนเลยแล้วกันนะคะ สำหรับภาพรวมของคนเกิดวันศุกร์เนี่ย แม่หมอจะพูดว่าถึงเวลาที่กรรมจะตามสนอง ใครที่ทำอะไรไม่ดีไว้นะคะ คุณอาจจะต้องโดนลงโทษในช่วงเวลานี้ เพราะฉะนั้นเรามาระวังให้ดี ใครที่ทะเลาะกับใครอยู่นะคะ หรือรู้สึกอยากจะปรับความเข้าใจกับใครสักคนหนึ่ง บอกเลยว่า คุณอาจจะไม่ได้โอกาสนั้นอีก ใครที่กำลังคิดจะทำอะไรไม่ดี คิดอะไร ไม่ดี คิดจะทำผิดนะคะ หรืออะไรก็ตามแต่ หากคุณยังแค่คิด อย่าทำมัน เพราะสุดท้ายแล้วคุณอาจจะสูญเสียคนดีๆไปนะคะ อย่าทำอะไรให้มันแย่นะคะ เพราะว่าถ้ามันแย่ด้วยตัวเรา เราจะรู้สึกแย่นะคะ ก็มองว่าตัวคุณเนี่ยเนาะ อาจจะคิดได้ในวันที่สายเกินไปนะคะ ไพ่ก็เลยบอกคุณว่าอย่าคิดได้ในวันที่สายเกินไป และอะไรที่มันเป็นเวรกรรมเมื่อถึงเวลาทุกคนต้องชดใช้ และในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องชดใช้ในสิ่งที่คุณทำไม่ดีกับใครสักคนเอาไว้นะคะ ก็ ใครที่กำลังทำไม่ดีก็หยุดซะนะคะ เพราะไม่งั้นเวรกรรมจะเอาคืน เวรกรรมจะตามทันอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนใครที่คิดว่าเฮ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็ ก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าเฮ้ยสิ่งใดที่เราเคยทำไม่ดีในอดีตหรือที่เราไม่รู้ตัวก็ดีนะเราขอขมานะคะขอให้เรามีแต่ชีวิตที่มีความสุขเนาะ อ่ะเรามาเจาะจงกันนิดหนึ่งดีกว่านะคะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดแม่หมอพูดแบบนี้คุณอยากมีใครสักคนหนึ่งค่ะที่เข้าอกเข้าใจคุณคุณอยากจะมีใครที่ เหมือนตัวคุณน่ะ ที่เป็นคนที่ใช่จริงๆแน่นอนทุกคนอยากมีคนที่ใช่อ่ะอยากมีคนที่ไลฟ์สไตล์เหมือนกันอยากมีคนที่เข้าใจเราอยู่เคียงข้างเราทุกคนอยากมีหมด แต่ตัวคุณเองเนี่ยนะคะแม่หมอมองว่าตัวคุณเนี่ย เหมือนไปวิ่งตามคนที่เขาไม่ได้สนใจเราอะ เหมือนที่เคยบอกอะว่ามันเป็นเรื่องของเวรกรรมนะคะในอดีตชาติหรือในอดีตที่ผ่านมาตัวคุณอาจจะไปหลอกให้ใครเขารักหลอกให้ใครเขาหลง หลอกให้ใครเขาวิ่งตามเพราะพื้นฐานคนวันศุกร์เนี่ยเป็นคนเจ้าเสน่ห์อยู่แล้ว แต่พอถึงในเดือนนี้มันอาจจะถึงเวลาแล้วที่คุณอาจจะต้อง ไปเป็นคนวิ่งตามเขาบ้างเหมือนเวรกรรมอ่ะเคยทำให้คนอื่นวิ่งตามตอนนี้ต้องไปวิ่งตามเขาโดยที่เขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่าของตัวคุณเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่คุณกำลังหมายปองอยู่แม่หมอบอกเลยว่ามีโอกาสกินแห้วนะคะใครที่แบบว่าเฮ้ยจีบดีไหมนู่นนี่นั่นถามว่าคุณจีบได้ไหมจริงๆแม่หมอมองว่าคุณจีบได้แต่เมื่อมาฟังดวงแล้วถ้าดวงเป็นในทิศทางนี้ สิ่งที่คุณควรทำเพิ่มเติมก็คือ จีบได้แต่อย่าไปคาดหวังเยอะเหมือนคุย เรื่อยๆให้เรามีความสุขในปัจจุบันแต่อย่าไปวาดฝันอย่าไปคิดว่าจะจีบติดนู่นนี่นั่นนะคะเพราะเท่าที่ดูว่าคนที่คุณจะให้ความสนใจหรือคนที่คุณถูกใจในช่วงเวลานี้เขาจะเป็นคนที่มีคนรักหรือ มีแฟนอยู่แล้วว่างั้นเถอะมีคนคุยอยู่แล้วหรือบางคนอาจจะยังไม่ลืมรักครั้งเก่าอะไรอย่างนี้ซึ่งตัวคุณยากมากเลยที่จะเข้าไปทำลายกำแพง นะคะ ถามว่านอกเหนือจากคนที่คุณหมายปองแล้วจะมีคนเข้ามาอีกไหมล่ะในเมื่อคนที่เราไปชอบเขาแล้วเขาไม่ชอบเราอ่ะเหมือนเป็นเวรกรรมอ่ะนะคะแล้วนอกเหนือจากเวรกรรมจะมีคนเข้ามาไหมถามว่ามีไหมคำตอบคือมี แต่ก็เข้ามาหลอกลวง เหมือนเวรกรรมไหมล่ะ นะคะคือเข้ามาหลอกลวงเข้ามาปิ้นป้อนเข้ามาแบบไม่จริงใจ ทำให้อะไรอ่ะทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันว่าฉันพยายามทำดีแล้วนะฉันพยายามเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีแล้วนะแต่ทำไมมันไม่ดีขึ้นเลย เหมือนยิ่งฉันพยายามทำให้มันดีมันกลับยิ่งแย่ ยิ่งอยากเป็นคนดียิ่งเจอคนไม่ดี คุณจะต้องเจอสภาวะนี้อ่ะ คุณจะต้องเจอสภาวะนี้ ถามว่าคุณควรทำอย่างไรหากคุณเจอสภาวะที่ว่าเฮ้ยฉันไปชอบเขาเขาก็ไม่ได้สนใจฉันเขาก็มีคนอื่นหรือคนที่เข้ามาหาฉันเขาก็หลอกลวงฉันเขาก็ไม่จริงใจกับฉันต้องทำอย่างไรในเมื่อไพ่บอกว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เป็นช่วงแห่งเวรกรรมสิ่งที่คุณควรจะทำคือ 1 โอเคยอมรับว่า อะไรที่เราเจอมันอาจจะเป็นในเรื่องของเวรกรรมจริงๆถึงแม้ว่าเราจะเคยทำในอดีตชาติหรือในปัจจุบันจำได้หรือไม่จำได้เราเชื่อว่ามันคือเวรกรรม และก็อธิษฐานว่าขอให้เวรกรรมมันหมดลงแค่นี้ขอให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้กับเรานะคะแล้วก็ขออโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรเช่นกันทำมันด้วยใจแม่หมอเชื่อว่ามันจะบรรเทาซึ่งมันจะบรรเทามากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่ของตัวคุณแต่ละคนแล้วนะคะ มองว่าเหนื่อยนะมองว่าเหนื่อยนะคะก็สู้ๆนะคะลองตั้งจิตด้วยใจจริงนะคะแล้วก็ ขอโทษเจ้ากรรมนายเวรแม่หมอเชื่อว่ามันจะเบาบางซึ่งหากถ้าเกิดใครทำผิด ในชาตินี้แล้วจำได้เนี่ยถ้ามีโอกาสขอโทษเขาด้วยตัวต่อตัวนะคะหรือจะแชทเอ่ยหรือโทรเอ่ยก็แนะนำว่าทำด้วยตัวเองก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะมันก็จะทำให้กรรมของเราเบาบางลงได้นะคะก็เอาใจช่วยคนโสดแล้วการสรุปสั้นๆง่ายๆก็คือเป็นช่วงที่เหนื่อยหน่ายในเรื่องของความรักนะคะเหมือนตัวเองกำลังจะปรับตัวให้ดีขึ้นในเรื่องของความรักแต่ยิ่งเราทำตัวให้ดีเหมือนเราจะยิ่งเดินไปเจอคนไม่ดีทั้งนี้ทั้งนั้นมันมาจากเวรกรรมด้วยนะคะเราเองก็ทำอย่างที่แม่หมอแนะนำเผื่ออะไรอะไรดีๆจะได้เกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะสู้ๆแล้วกันเป็นกำลังใจให้คนโสดทุกๆคนเลยเนาะ ต่อมาค่ะต่อมาสำหรับคนมีคู่บอกเลยนะหากคุณทำอะไรกับคู่ของคุณ ผิดอยู่ รีบกลับตัวนะ พอฟังคลิปนี้แล้วรีบกลับตัวเพราะมีเกณฑ์ว่า คนของคุณน่ะเขาจะรู้ว่าเฮ้ยเธอทำอะไรไม่ดีเอาไว้เขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย เบื่อน่าเบื่อนะคะปัญหาไม่จบไม่สิ้นเป็นแบบนี้อีกแล้วนู่นนี่นั่นจนทำให้แม่หมอเชื่อว่าคู่ของคุณหรือคู่ของคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยอาจจะเลือกเลิกลากับคนเกิดวันศุกร์ได้ ถามว่าคู่ของคุณยังรักคุณไหมถ้าคุณทำผิดคู่ของคุณยังรักคุณนะ คู่ของคุณยังรักคุณแต่เขามีเกณฑ์ที่จะเลือกจากไปได้บางครั้งยังมีความรักอยู่ไม่ได้แปลว่าจะอดทนอยู่ในปัจจุบัน ใครที่เป็นฝ่ายทำอะไรไม่ดีนะคนวันศุกร์นะ รีบแก้ไขก่อนที่อะไรอะไรจะสายเกินไปเพราะถ้าเกิดคุณเลิกกับเขาแล้วหรือเขาเลิกกับคุณแล้วอะนะคะ คุณจะมาย้อนแก้ไขเนี่ยมันยากมากเพราะฉะนั้นณวันนี้หากคุณยังมีโอกาสคุณเข้ามาฟังแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกำลังนอกใจคนรักหรือฉันกำลังโกหกคนรักหรือฉันกำลังหลอกลวงเขาในเรื่องใดๆก็ตามแต่ ปรับเปลี่ยนซะ หากคุณมองว่าคนปัจจุบันของตัวคุณเขาคือคนที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณ คุณรีบปรับเปลี่ยนซะก่อนที่เขาจะจับได้ว่าคุณโกหกอะไรเขาไว้บ้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้เกี่ยวเฉพาะเรื่องของการนอกใจนะ บางคนโกหกนะคะ บางคนหลอกลวงนู่นนี่นั่นนะคะ จนแบบว่าเฮ้ยเยอะแยะไปหมดจนเขารู้สึกว่าเฮ้ยปัญหามันเยอะเหลือเกินเนาะ เธอเป็นแบบนี้มานานแล้ว เธอคงเปลี่ยนไม่ได้นู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นรีบแก้ไข ส่วนใครที่บอกว่าโหยไม่ทันแล้ว โดนจับได้แล้ว จะเป็นอย่างไรคำตอบคือมีเกณฑ์เลิกลาค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะคะ หากใครที่รู้สึกว่าไม่ทันแล้ว แก้ไขไม่ทันแล้วนะคะ แนะนำว่าให้สารภาพผิด บอกความจริงทั้งหมดทั้งสิ้น ใช้ความจริงใจเข้าแลกว่าเฮ้ยโอเคฉันผิดตรงนั้นตรงนี้ ฉันโกหกอย่างนั้นอย่างนี้ ขอโทษ ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งเนาะ รีบขอโทษนะ ก่อนที่อะไรอะไรจะสายเกินไปนะ สรุปสั้นๆง่ายๆนะคะ คนเกิดวันศุกร์ที่มีคู่เนี่ย สิ่งใดที่คุณเคยทำไม่ดีไว้ อาจจะย้อนกลับมาทำให้ตัวคุณเนี่ยเสียใจในช่วงเดือนนี้ สิ่งใดที่คุณเคยโกหก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนอกใจ หรือจะเป็นเรื่องเงินทอง หรือจะเป็นเรื่องอื่นๆที่คุณปกปิดซ่อนเร้นไว้ แล้วมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟสำหรับคู่ของคนเกิดวันศุกร์ ให้ระมัดระวังเขาจะจับได้ เขาจะรู้ และตัวเขาเองก็จะไม่ทนกับตัวคุณด้วยเช่นกัน เพราะเหมือนคุณจะผิดซ้ำๆซากๆ ลองคิดดูว่าตัวคนวันศุกร์เนี่ยผิดอะไรซ้ำๆซากๆหรือเปล่า ถึงแม้ว่าเขาจะยังรักคุณอยู่ แต่เขาก็มีเกณฑ์ที่จะ ตัดคุณได้นะคะ รีบแก้ไขค่ะ รีบปรับปรุงตัวก่อนที่อะไรอะไรจะสายเกินไป แม่หมอเชื่อเสมอว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงดวงชะตาได้ ในเมื่อเรารู้ว่าเรามีโอกาสแบบนี้ เรารีบแก้ไขค่ะนะคะ ทำอะไรไม่ดีไว้รีบแก้ไข หรือมีอะไรที่มันปกปิดไว้ให้รีบคุย อย่าให้เขาต้องรู้เอง มันก็จะช่วยลดความโกรธ ลดความรุนแรงลงได้นะคะ ก็สู้ๆแล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจให้คนมีคู่ทุกๆคนเลย ขอให้มันผ่านพ้นในช่วงเดือนนี้ไปได้ ถ้าคุณผ่านพ้นช่วงเดือนนี้ไปได้ แม่หมอเชื่อว่า มันจะเป็นอะไรที่สดใสและแฮปปี้รออยู่นะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด เดือนนี้ก็หนักสำหรับตัวคุณเช่นกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนเกิดวันศุกร์เนาะ สู้ๆ ขอให้ผ่านไปง่ายๆแล้วกันนะคะ คลิปนี้แม่หมอก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนและขอบคุณทุกๆคนที่คอยติดตามกันเสมอมา ฝากทุกๆคนด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะ แม่หมออ่านทุกคอมเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ